ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับโจนะครับในช่อง JoJoe Official นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาอ่านหนังสือกันที่หอสมุดกลางของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ก็คือตอนนี้มันมีสถานการณ์โควิดนะครับ ก็ เราก็เรียนออนไลน์มาทั้งหมดเทอมหนึ่งแล้วนะครับ ก็เรียนออนไลน์ตลอดเลยอยู่ที่หอนะครับ มาตลอดก็เดี๋ยววันนี้ เราจะพามาดูบรรยากาศของจุฬานะคะว่า หอกลางหอสมุดกลาง เป็นยังไงบ้างนะครับ ช่วง อ่าปิดเทอมที่จริงมันเป็นช่วงสอบ final นะทุกคนเนี่ยนี่จามห้าเนาะมันก็คณะครุศาสตร์จุฬานะครับ หอสมุดกลางเนี่ยทุกคน คือตั้งแต่เราจบป.ตรีมาเนาะกี่ปีแล้วอะครับ จบป.ตรีมาประมาณแปดปีนะครับ ทุกคนก็ไม่ได้มาใช้ facility อีกเลยเนาะอ่า ทุกคนมาถึงแล้ว เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศทุกคนไม่มีใครเลย ก็คือเสาร์อาทิตย์นะคะ มันจะเปิดประมาณ ตอนนี้กี่โมงเก้าโมงครับ ถึงหก หกโมงเย็นนะครับ ที่หอกลางเนาะ ก็คือช่วงนี้มันเป็นสถานการณ์โควิดนะทุกคน มันก็จะแบบ เราก็ต้องมีการประเมินเนาะวัดไข้วัดอะไรต่างๆ ตามมาตรการนะครับ แล้วก็มีโชว์ผลการฉีดวัคซีนด้วยนะครับ คือทุกคนไม่ มันไม่มีคนเลย แล้วเราก็มาเช้ามากนะอ่านี่นะจ๊ะหอสมุดกลางอุ้ยคิดถึงบรรยากาศนะทุกคนจบมานานมากแต่เพิ่งมีโอกาสได้มานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาอ่านหนังสือกันเนาะมาถึงแล้วนะครับหอสมุดกลางนะครับสำนักวิทยาสำนักวิทยาทรัพยากรนะครับหอสมุดก็คือถ้าสมมติเรามาเนี่ยครับเราก็ใช้บัตรนิสิตเนาะในการสแกนเข้าได้เลย เดี๋ยวเขาเข้าทางนี้หรือเปล่า มันก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับก็จะต้องเห็นรับก่อนอ่ะไม่ออกนะครับก็จะมีการเตรียมหลักฐานวัคซีนอะไรให้พร้อมนะครับนี่จะเป็นบรรยากาศเด้อทุกคนมาแล้วหอกลาง Reading Sharing ทุกคน มันไม่มีคนเลยอะ นี่เราจะนั่งตรงไหนก็ได้นะทุกคน ทุกคนไม่มีคนเลย เนื่องจากมันสอบ final เนาะ แล้วบางคณะเขาก็สอบไปหมดแล้วอะทุกคน เรานั่งตรงไหนดีอะ นั่งข้างล่างดีไหมทุกคน เอาไงดี ไม่มีคนเลย นะ ไปดูชั้นสอง นี่ จุฬาลงกรณ์ University Library นี่ครูเออทุกคนนี่มันก็เป็นโซนแบบ โอเคครับ ทุกคนก็เดี๋ยวเรามาอ่านหนังสือกันนะครับ ก็วันนี้จะเป็นวันแบบ productive day นะ ทุกคนไปเริ่ม
ตอนนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกคนที่จะทำทำความฝันของตัวเอง มันก็คงจะมีอุปสรรคต่างๆ มากมายที่ทุกคนอาจจะไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออยากจะให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็ทำให้เต็มที่
It might be hard, but it's worth it.
ทุกคนเดี๋ยวเราลงไปชั้น หนึ่งกันนะครับ เพราะว่า ร้านกาแฟมาเปิดแล้วทุกคนนี่ อืมเห็นไหม แล้วเราไปกินกาแฟข้างล่างกันเพราะว่า โซนชั้นหนึ่งเนี่ยเขาเปิดให้เป็น ที่อ่านหนังสือแล้วก็ กินน้ำได้ด้วยนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปกัน นี่ทุกคน มากินทางนี้นะจ๊ะ โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้พัก ทำงานไปแป๊บหนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวเราไป กินข้าวกันนะ ทุกคนก็เดี๋ยวจะพาไปดู หอในนะครับก็จะอยู่ข้างๆ ห้องสมุดเลยหอสมุดกลางเลยนะครับ บรรยากาศ เนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนในจุฬานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะเดี๋ยวเราก็จะไปทานข้าวกันที่หอใน นี่ก็เป็นสนามเปตองนะทุกคน นี่สนามเปตองพูดแล้วคิดถึง เพราะว่าตอนเราเรียน ของคณะพยาบาลป.ตรีเรามาเล่นเปตองที่นี่มาซ้อมดิ นะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมห้องสมุดเนาะที่เรานั่งอ่านหนังสือมาเมื่อกี้ เดี๋ยวเราก็จะเข้าหอในกันนะครับทุกคนถึงแล้วนะอันนี้หอในเดี๋ยวเรามากินข้าวที่หอใน นะครับ นี่บรรยากาศ เนาะอันนี้ก็เป็นหอ นิสิต นะครับก็จะมีที่แบบให้ปั่นจักรยานให้นิสิตเนาะ ใช่แล้วทุกคนนี่ก็คือเป็นหอ เนาะ ไป เขาก็จะมีเนาะ ร้านสหกรณ์นะทุกคน ที่หอในแต่เราไม่ได้อยู่หอใน เพราะเราเรียนปโทเนาะปโทเขาก็ไม่อยู่หอในแล้วทุกคนก็อยู่ข้างนอก อ่ะนี่ก็ศูนย์อาหารของหอใน เอออุ้ยทุกคนคิดถึงเหมือนกันนะ เนาะนี่ก็บรรยากาศ ศูนย์อาหาร นี่แน่ร้านนี้ละกันทุกคน มา อาหาร เอาอะไรดี มาแล้วทุกคนเนาะอันนี้เขาก็จะให้หอ ในโรงอาหารหอนิสิตเนาะก็โต๊ะละสามคนนะครับ นี่ก็แบ่งเป็นช่อง ตามหลักเลยนะครับ ก็ทุกคนมีอาหารอ่ะเท่าไหร่ให้ทาย ทุกคนสามสิบบาท หอในนิสิตสามสิบบาท นะครับก็ยังราคายังถูกเหมือนเดิมเลยนะครับก็สำหรับนิสิตเนาะ
เอทุกคน
เมื่อกี้เราก็แวะสหกรณ์มานะครับที่หอในเนาะ ก็ได้เป็นสมุดเล่มหนึ่งแล้วก็ กระดาษรายงาน นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเทอมหน้า คือที่จริงเราเปิดเทอมอ่ะ เปิดเทอมสิบมกราคมใช่ไหมครับทุกคนก็จะมีขึ้นตึกขึ้นอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับ ก็สมุดรายงานเนาะไปจดเคสจดอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็สมุดนี้ก็คือไว้ทำหัวข้อวิจัยนะทุกคน นี่ก็คือยังไม่ได้หัวข้อวิจัยอะไรเลย ตอนแรกก็คือได้ละตอนเรียนวิชาวิจัยก็ส่ง proposal ไป แต่ก็ต้องเปลี่ยนใหม่อยู่ดีทุกคนเพราะว่า ไปอ่านปัญหาไปเจอปัญหาใหม่อะไรเนี่ยครับก็ต้องเปลี่ยนใหม่อยู่ดี เออทุกคน <laughs> ก็จะเป็นบรรยากาศ เนาะในมหาวิทยาลัยซึ่งปกติอะ เราก็ไม่ได้มาฝั่งนี้อยู่แล้วนะทุกคนเพราะปกติเราก็จะอ่านที่คณะแพทย์ จุฬาเนาะเป็นหลักฝั่งนี้ก็แบบ เออวันนี้มันมีโอกาสเนาะเพราะเราก็แบบ หยุดพอดี ก็เลยพาทุกคนมาดูนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศเหมือนเดิม เดี๋ยวเราก็ไปหาหนังสือห้องสมุดเหมือนเดิมนะครับคนการบ้านยังไม่เสร็จเลย
โอ้ทุกคน
นะครับ ถือว่าช่วงนี้มันเป็น final แล้วเนาะซึ่งบางคณะก็แบบสอบจบไปหมดแล้ว นะครับ นิสิตก็จะ ไม่ได้เยอะมาก ก็มีที่อ่านหนังสือเยอะเนาะมีเจ็ดชั้นนะห้องสมุดอะ โอเคค่ะ สภาพผม เดี๋ยวเราไปอ่านหนังสือกันต่อนะครับทุกคนไปเดี๋ยวไปเจอกันข้างในห้องสมุด ลมแรงอยู่ ทุกคนก็ตอนนี้ หกโมงเย็นแล้วนะครับ ก็วันนี้ เราก็ได้มาอ่านหนังสือเนาะที่หอสมุดกลางนะครับ ที่ จุฬานะครับ ก็ เป็นวันที่ Productive study นะครับเนาะก็จะเป็นการแบบ ทำงานแก้ไขนะ ทุกคนส่งงาน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะรอเกรดออก นะครับ ก็เดี๋ยวรอเกรดออกเสร็จปุ๊บเราก็จะเปิดเทอมสองแล้วนะครับ ก็ในวันที่ สิบ มกราคม หกห้า นะ ทุกคนแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีการขึ้นตึกด้วยนะครับ ก็วันนี้ นะครับ ก็น่าจะหมดประมาณนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวกลับไป อ่านหนังสือต่อนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย อ่ะให้ดูบรรยากาศตอนเย็น เออ สวยเด้อทุกคน โอเคครับไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย